สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องKOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับเราอยู่กับการ์ตูนเรื่องคากุระบาจิในตอนที่ สี่สิบหก ครับชื่อตอนอย่างเป็นทางการตอนนี้มีชื่อตอนว่าเด็กเอาแต่ใจครับแหมชื่อตอนน่ารักมากเลยนะ เด็กเอาแต่ใจเฉยนะเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับต่อเนื่องจากตอนที่แล้วเลยครับที่จีโร่เนี่ยได้มาพบเจอกับเหล่าผู้นำระดับสูงของแดนเทวาครับโดยก่อนที่จีโร่จะมาถึงณที่แห่งนี้ครับคุณชิบะเนี่ยก็มีการพูดคุยมีการเตือนจีโร่ไว้ก่อนหน้านี้แหละครับว่าคนจากแดนเทวาเนี่ยครับมีความคิดเรื่องคุโรฮิระกับดาบอาคมเป็นของตัวเองกันอยู่แล้วส่วนเรื่องของตัวจิฮิโร่กับดาบเอนเทนนั้นเนี่ยคงจะมีการพูดคุยถกเถียงกันในแดนเทวาแบบเดือดมากแน่ๆครับแต่ถ้ามันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาทางด้านอิซามิเนี่ยจะคอยปกป้องจิฮิโร่ให้เองครับส่วนทางด้านคุณชิบะเนี่ยครับเขาเนี่ยจะไม่มาที่แดนเทวาด้วยครับเพราะเขาคิดว่าถ้าเขาโผล่มาเนี่ยเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ครับเขาขออยู่เฉยๆดีกว่าครับโดยคุณชิบะบอกครับว่าเขาเคยถกเถียงกับคนในแดนเทวาเรื่องของพ่อจิฮิโร่ครับจนคุณชิบะเนี่ยเคยอัดสองคนในที่แห่งนี้จนน่วมมาแล้วด้วยนั่นเองนะ <laughs> ก็เรียกได้ว่ามีโจทย์เก่าของคุณชิบะอยู่นั่นเองครับผมไม่อยากจะมาเจอโจทย์เก่านะพอจิฮิโร่มาเผชิญหน้ากับเหล่าผู้นำของแดนเทวาครับอ่ะแต่ละคนก็พูดคุยเกี่ยวกับจิฮิโร่ในแบบที่แตกต่างกันไปครับบางคนก็บอกว่าเฮ้ยเป็นลูกของคุโรฮิระจริงๆอย่างนั้นเหรอหน้าตาไม่เห็นเหมือนกันเลยนะไอ้เจ้าหมอนี่ดีหล่อกว่าตั้งเยอะนะแต่บางคนก็บอกว่าเอ๊ะหน้าตามันก็เหมือนกันอยู่นะเนี่ยบางคนก็บอกว่ายังไม่ชัวร์ซะหน่อยนะว่าเจ้าคนนี้เนี่ยจะเป็นลูกของคุโรฮิระจริงๆอะนะเอาละครับและแล้วการพูดคุยก็เริ่มต้นขึ้นครับพวกเขาเนี่ยกำลังคิดว่าจะเอายังไงกันดีกับจิฮิโร่และดาบเอนเทนนี้ดีอะนะพวกเขารู้เจตนาของจิฮิโร่ครับว่าจิฮิโร่เนี่ยอยากจะไปเจอเจ้าของดาบเพื่อที่จะชิงดาบอาคมตัดหน้าพวกอัคระอัคคีครับแต่พวกเขาก็มีการบอกครับว่าสถานสำนึกบาปที่เป็นที่ซ่อนตัวของเจ้าของดาบที่ทำสัญญาชั่วชีวิตกับดาบอาคมไปแล้วเนี่ยครับสถานที่เหล่านั้นเนี่ยมีจอมอาคมระดับสูงจากแดนเทวาคุ้มกันกันอยู่หลายคนเลยครับต่อให้ฝ่ายตรงข้ามต่อให้ศัตรูจะใช้ดาบอาคมฝ่าเข้าไปก็ตามทีครับก็ยากที่จะฝ่าเข้าไปได้ครับการป้องกันการคุ้มกันนั้นมีความแน่นหนากันพอสมควรครับในระหว่างที่พูดคุยกันอยู่นะครับก็มีคนหนึ่งทักขึ้นมานะครับว่าผลของการเจาะเลือดว่าจิฮิโร่เนี่ยเป็นลูกชายของคุโรฮิระจริงๆหรือเปล่าเนี่ยผลเลือดออกมาหรือยังครับก็คือมีการเจาะเลือดแล้วครับกำลังตรวจสอบอยู่ครับผลเลือดก็น่าจะออกมาพรุ่งนี้นะ <laughs> ก็เรียกว่ามีความรัดกุมในการตรวจสอบเลือดเนื้อเชื้อไขอะไรกันพอสมควรนะมันก็เลยทำให้มีคนนึงเนี่ยทักท้วงขึ้นมานะครับว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะเลื่อนประชุมไว้เป็นพรุ่งนี้เอาไหมล่ะเพราะว่าผลเลือดยังไม่ออกเลยนี่นะ แต่ก็ปรากฏว่าพวกเขาเนี่ยครับคงไม่สามารถที่จะเลื่อนประชุมไปได้ครับคนใส่แว่นคนนี้ครับบอกครับว่าตอนนี้ดาบอาคมชิวจิเนี่ยถูกผนึกไปแล้วแต่เป็นการผนึกแบบชั่วคราวครับซึ่งมันจะสะกดพลังของชิวจิไว้ได้ไม่นานถ้าจะเปลี่ยนเป็นการผนึกแบบถาวรเนี่ยพวกเขาต้องรีบลงมือครับพวกเขาเนี่ยไม่มีเวลาอะไรมากมายครับและตอนนี้ครับพวกเขาเนี่ยจำเป็นจะต้องรู้ว่าพวกเขาเนี่ยครับจะใช้แผนในการตัดหน้าอัคระอัคคียังไงบ้างครับและแผนนี้เนี่ยมันจะได้ผลจริงๆหรือเปล่าและตอนนี้เขาก็รู้แล้วครับว่าคนที่มีอาคมในการเคลื่อนย้ายดาบเคลื่อนย้ายสิ่งของคนที่เป็นกุญแจสำคัญในการเคลื่อนย้ายดาบอาคมเนี่ยก็คือฮาคุริครับก็มีการขอให้ฮาคุริเนี่ยลองใช้อาคมให้ดูหน่อยครับแต่ทางด้านฮิยุกิก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยฮาคุริยังใช้อาคมไม่ได้ครับคือถ้าเกิดว่าพยายามที่จะใช้อาคมเนี่ยเลือดกำเดาไหลครับผมวูบหลับสลบไปเลยนะครับเนื่องด้วยฮาคุริเองเนี่ยอาคมเพิ่งจะตื่นขึ้นมาเมื่อวานนี่เองครับและเมื่อวานนี้เนี่ยก็เรียกว่าใช้พลังกันไปอย่างหนักหน่วงครับร่างกายของฮาคุรินั้นต้องใช้ระยะเวลาพักฟื้นกันสักหน่อยครับอ่ะแต่ก็หลังจากนี้ไม่กี่วันครับผมพลังก็น่าจะกลับมาครับถึงจะใช้พลังได้อีกทีหนึ่งนะแต่ฮิยุกิเองก็รับรองนะครับว่าฮาคุริเนี่ยมีพลังในการเคลื่อนย้ายสิ่งของได้จริงๆครับเพราะตัวฮิยุกิเนี่ยเห็นพลังของฮาคุริมากับตาแล้วครับวิชาของฮาคุรินั้นเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับแดนเทวาอย่างมากเลยแต่ประเด็นสำคัญเลยคนที่จะควบคุมการใช้วิชานี้ได้นะครับมันไม่ใช่ตัวฮาคุริเองครับคนที่จะควบคุมการใช้วิชานี้เนี่ยกลับกลายเป็นจิฮิโร่ครับผม <laughs> ก็เหมือนกับว่าฮาคุริเนี่ยครับผมต้องมีแบบจิฮิโร่ผลักดันเนี่ยผมถึงจะเค้นพลังตัวเองออกมาได้อะไรประมาณนั้นนะตอนนี้ครับแดนเทวาก็กลับมาคุยถึงเรื่องจิฮิโร่กันต่อครับพวกเขาต้องการพิสูจน์นะครับว่าจิฮิโร่เนี่ยครับมีค่าพอที่จะให้พวกเขาเนี่ยเชื่อใจหรือเปล่านะแล้วก็มีการถามถึงดาบคุเรกุโมะด้วยครับว่าตอนนี้ดาบคุเรกุโมะไปไหนล่ะจิฮิโร่ก็บอกว่าอ๋อไอ้ดาบนั้นเนี่ยมันพังไปแล้วมันสลายไปแล้วนะ <laughs> ทำเอาคนในแดนเทวานี่หลุดขำไปเลยนะครับว่าฮะอะไรนะดาบอาคมนี่มันพังได้ด้วยเหรอมันสลายได้ด้วยเหรอนะการพูดของจีโร่เด็ดดูแล้วพูดมาอย่างนี้มันไม่ค่อยน่าเชื่อใจสักเท่าไหร่นะจีโร่ถูกตั้งคำถามครับว่าถ้าเขาเป็นลูกชายของคุโรฮิระจริงๆแล้วก็จิฮิโร่เนี่ยต้องรู้จักคนในที่แห่งนี้บ้างสิเพราะว่าคนในที่แห่งนี้เนี่ยก็มีหลายคนเลยนะที่ช่วยคุโรฮิระคุนิชิเกะให้ไปหลบซ่อนตัวอยู่บนเขานะจิฮิโร่ก็บอกครับว่าเขาเนี่ยได้อยู่กับพ่อก็จริงอยู่ครับแต่ว่าจิฮิโร่เนี่ยไม่เคยพบเจอใครในที่แห่งนี้หรอกนะจิฮิโร่รู้สึกได้ครับว่าแดนเทวาเนี่ยไม่ค่อยเชื่อใจจิฮิโร่สักเท่าไหร่ครับจิฮิโร่ก็เลยบอกครับว่าไอ้เรื่องชาติกำเนิดของเขาเนี่ยพูดไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกนะถ้าจะวัดเรื่องชาติกำเนิดเขาเนี่ยให้วัดจากสิ่งที่เขาทำดีกว่าครับเพราะจิฮิโร่เนี่ยจัดการโซโจ พังงานลากุตะอิจิแย่งดาบชิวจิกลับคืนมาครับสิ่งที่จิโร่ทำเนี่ยพวกแดนเทวาได้ประโยชน์ทั้งนั้นเลยครับแถมแดนเทวานั้นยังไม่ต้องจ่ายเงินก้อนโตเพื่อไปประมูลดาบชิวจิซะด้วยนะและตอนนี้ครับทางด้านฮิยุกิเนี่ยก็ยังมีการยกมือขึ้นพูดพร้อมกับสนับสนุนจิฮิโร่ด้วยนะครับว่าถ้ากลัวว่าไอ้เจ้าจิฮิโร่เนี่ยจะไปทำอันตรายต่อเจ้าของดาบคนอื่นเนี่ยบอกได้เลยว่าสบายใจได้นะเพราะต่อให้ตายไอ้เจ้าหมอนี่เนี่ยมันก็ไม่ทำแบบนั้นหรอกไอ้เจ้าหมอนี่เนี่ยมันคิดแต่จะฆ่าคนชั่วอย่างเดียวเท่านั้นแหละเรียกได้ว่าคำพูดของฮิยุกิได้ใจมากครับทำเอาคนในแดนเทวาบางคนนี่ตกใจเลยครับว่าขนาดฮิยุกิเนี่ยยังกล้ารับรองให้กับจิฮิโร่เลยนะบางคนนี่ถึงกับอิจฉาเลยนะครับว่าจิฮิโร่เนี่ยเป็นคนที่ฮิยุกิยอมรับไปซะแล้วครับแล้วตอนนี้ก็แบบมีซีนฮาๆนิดนึงครับผมเราจะเห็นว่าฮาคุริกับทาฟุกุครับเอากำปั้นมาชนกันเว้ย เหมือนกับสองคนนี้มันก็แบบดีใจนะผมเออที่ฮิยุกิเนี่ยมีการพูดรับรองจิฮิโร่อะไรประมาณนั้นนะแล้วก็มีคนหนึ่งครับเดินมาใกล้ๆจิฮิโร่ครับบอกว่าเฮ้ยถ้าจะให้วัดจากสิ่งที่ทำเหรอก็เอาสิผลก็คือแกเนี่ยมันก็แค่เด็กเอาแต่ใจไม่ใช่หรือไงฮะฉันขอถามอะไรอย่างหนึ่งสิหลังจากเอาดาบอาคมกลับมาได้แล้วเนี่ยแกจะทำยังไงต่อจะยอมส่งให้แดนเทวาแต่โดยดีหรือเปล่าฉันว่านะไม่ต้องไปรอผลตรวจเลือดอะไรแล้วล่ะเพราะว่าแกเนี่ยคือลูกชายของคุโรฮิระตัวจริงแน่นอนแกเนี่ยทั้งเอาแต่ใจทั้งเย่อหยิ่งเลยเพราะฉะนั้นนะตอนนี้เนี่ยแผนของเราเอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะฉันเนี่ยจะฆ่านายซะแล้วก็เอาดาบเอนเทนไปให้คนอื่นในแดนเทวาใช้แบบนั้นเนี่ยแดนเทวาเนี่ยจะได้ประโยชน์มากกว่าใช่ไหมล่ะซึ่งจิฮิโร่ครับผมถ้าโดนซัดเข้าไปร่วงแน่ครับเพราะว่าขัดขืนไม่ได้นะทางด้านคุณอาซามิครับก็เตรียมอาคมไว้แบบลับๆครับกะว่าถ้ามีเหตุปะทะกันเนี่ยคุณอาซามิเองก็จะรีบไปช่วยจิฮิโร่นะแต่แล้วครับผมยังไม่ได้มีการทำร้ายกันเกิดขึ้นครับก็มีคนนึงเนี่ยครับพุ่งพรวดเปิดประตูเข้ามาแล้วก็รีบรายงานครับว่าสถานสำนึกบาปโคคุโกคุถูกโจมตีเมื่อครู่นี้ครับโดยเขาบอกว่ามีนักฆ่าหลายคนบุกเข้าไปครับและในตอนที่นักฆ่าหลายคนบุกเข้าไปเนี่ยพวกเขาก็พบเจอปฏิกิริยาเฉพาะของดาบอาคมจำนวนมากอีกด้วยครับซึ่งนี่แหละครับผมไอปฏิกิริยาดาบอาคมจำนวนมากเนี่ยมันก็เป็นอาวุธชนิดพิเศษนะครับผมที่พวกอัครอัคคีครอบครองไว้อยู่นั่นเองครับมันก็เป็นอาวุธที่แบบมีความเสี่ยงนะเออมีข้อจำกัดในการใช้ครับคนที่ใช้ต้องแบกรับความเสี่ยงครับแต่พลังที่ได้มานั้นก็มากมายมหาศาลเทียบชั้นกับดาบอาคมได้เลยนั่นเองครับแต่ต้องบอกว่าเรื่องอาวุธชนิดพิเศษอันนี้เนี่ยพวกแดนเทวานะครับเขายังไม่ได้รับรู้ถึงเรื่องอาวุธตรงนี้นะนั่นแหละครับสุดท้ายแล้วเนี่ยผลลัพธ์เลยก็คือสถานที่สำนึกบาปนั้นครับถูกถล่มจนราบเลยล่ะครับและยังมีรายงานต่อด้วยครับว่าในสถานที่เกิดเหตุเนี่ยพวกเขานั้นได้พบเจอกับชายคนหนึ่งที่มีตรารูปไพ่ที่ฝ่ามืออีกด้วยครับเป็นพวกอัครอัคคีนั่นเองนะทางด้านจีโร่เองก็ตกใจมากครับที่ได้ทราบข่าวนี้ครับจีโร่ก็คิดว่าโอ้โหไอ้พวกอัครอัคคีมันเล่นกันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยมันเล่นมุ่งตรงไปฆ่าเจ้าของดาบกันตรงๆอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย จิฮิโร่ก็เลยบอกกับเหล่าผู้นำของแดนเทวาครับว่าไอ้พวกอัครอัคคีเนี่ยเตรียมตัวมาดีมากครับอีกไม่นานเนี่ยเจ้าของดาบคนอื่นๆก็คงจะถูกโจมตีด้วยแน่ๆนะจิฮิโร่บอกครับว่าเขาเองก็ยอมรับครับว่าถ้าเขาได้ดาบอาคมมาเนี่ยคงจะไม่ส่งให้กับแดนเทวาหรือส่งให้กับใครทั้งนั้นครับหลังจากที่จิฮิโร่เอาดาบอาคมมาได้ครับตัวเขาและแดนเทวาก็คงจะเป็นศัตรูกันแต่ณเวลานี้เนี่ยถ้าแดนเทวาที่อยากจะเอาดาบเอนเทนของเขาไปให้กับคนอื่นที่เชื่อฟังแดนเทวาครอบครองเนี่ยมันก็เป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดของแดนเทวาอยู่แล้วครับทางเลือกนี้เนี่ยไม่ค่อยมีความเสี่ยงซะด้วยนะแต่นั่นแหละครับจีโร่ก็ให้เหตุผลครับว่าแดนเทวาเนี่ยไม่มีเวลาไปทำแบบนั้นหรอกครับเพราะว่าในเวลาสั้นๆเนี่ยคงไม่มีใครใช้ดาบเอนเทนได้คล่องเท่ากับจิฮิโร่หรอกครับเพราะฉะนั้นในเวลานี้ครับคนที่ใช้ดาบเอนเทนได้อย่างคล่องแคล่วและพร้อมที่จะต่อสู้ได้ทันทีเนี่ยมีแค่จิฮิโร่เท่านั้นครับแดนเทวาเนี่ยควรที่จะเดิมพันกับจิฮิโร่ครับซึ่งในตอนที่จิฮิโร่พูดด้วยสีหน้ามุ่งมั่นนะครับผมเออมันก็แบบมีความคล้ายกับพ่อของเขาซะด้วยนะแล้วคำพูดของจิฮิโร่นั้นครับก็ยิ่งทำให้พวกแดนเทวาเนี่ยยิ่งเชื่อมั่นไปด้วยครับว่าบุคลิกท่าทางนิสัยแบบนี้เนี่ย <laughs> โอ้ แม่งคือลูกชายของคุโรฮิระแน่ๆนะและแล้วครับก็มีคำสั่งให้ถอดกุญแจมือจิฮิโร่ครับแดนเทวานั้นตัดสินใจที่จะใช้งานจิฮิโร่ครับแต่พวกเขาก็มีเงื่อนไขครับว่าจะไม่ให้จิฮิโร่เนี่ยใช้ดาบอาคมตามใจชอบหรอกนะซึ่งตอนนี้ครับในระหว่างที่พูดคุยกันอยู่เนี่ยพวกเขาก็ได้รับรายงานมาครับว่าเจ้าของดาบอาคมที่เพิ่งถูกโจมตีไปเนี่ยณตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ครับและเจ้าของดาบอาคมเนี่ยก็พยายามที่จะหลบหนีจากพวกอัครอัคคีอยู่ด้วยครับเพราะฉะนั้นครับตอนนี้ภารกิจใหม่ของจิโร่และฮาคุริครับต้องไปพบเจอกับเจ้าของดาบอาคมคนนั้นแล้วก็นำทางคนคนนั้นเนี่ยมาที่แดนเทวาในทันทีครับแล้วก็แน่นอนครับว่าต้องปกป้องไม่ให้เขาคนนั้นเนี่ยครับตายเด็ดขาดนั่นเองนะและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวของคากุระบาจิในตอนที่ สี่สิบหก ครับเป็นการขึ้นภาคใหม่แล้วครับผมได้รับภารกิจใหม่ซะแล้วนะสำหรับจิฮิโร่แล้วก็ฮาคุริครับฮาคุรินี่ก็ดูทรงแล้วเนี่ยมีบทบาทกลายเป็นคู่หูของจิฮิโร่ไปซะแล้วนะผมณเวลานี้นะเอาละครับใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้อีกเช่นเคยนะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยครับแล้วก็อย่าลืมซื้อหมูเค็มหมูฝอยที่เพจเราขายด้วยนะครับซื้อไปกินซื้อไปชิมรับรองไม่ผิดหวังครับถุงละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทซื้อสามถุงส่งฟรีไปเลยจ้าฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ